นี่หวินแกรู้ไหมบอสแกเหนียวมาก
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะก็ฉันเนี่ยนะเป็นคนพาคุณบอสนายท่านเนี่ยไปฝังตะกรุดที่คุณลุงของฉันนับถือด้วยตัวของฉันเองไงนะ
จริงดิ
เล่าอะไรฟังลุงของฉันเนี่ยนะเข้าไปในป่าเหยียบกับระเบิดดังตั้ม
รอด
ตายเหลือแต่ตะกรุดเนี่ย
เว้ยฉันหมายถึงเหนียวหนึบเหนียวหนึบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเวลาฉันไปหาหมอทีไรนะฉันต้องควักเงินตัวเองจ่ายเพิ่มทุกทีเลย
โอ้ โอ้ย
เมืองไทยประกันชีวิตขอแนะนำสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพแบบ Extra Care ซื้อได้เมื่อคุณมีกรมธรรม์ประกันชีวิตกับเมืองไทยประกันชีวิตแล้ว ถ้าสวัสดิการจากนายจ้างไม่พอ ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลส่วนที่เกินจากความรับผิดชอบส่วนแรก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแผนความคุ้มครองที่เลือกนะคะ
โอ้ยสบายใจ เออ
วินทำอะไร
เอาก็พักผ่อนไงร่างกายได้สุขภาพดีจะได้ไม่ป่วยไง
แต่นี่มันเวลาทำงานลุกขึ้นมา
โห
ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
แกนี่ทุกทีเลย อ้าวเฮ้ย
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต